สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่กันให้กับคนคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในช่วงวันที่วันนี้เราอ่านวันที่สี่นะคะ จะอ่านไปถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต้องขอโทษจริงๆที่มาล่าช้านะคะ แม่หมอติดภารกิจในเรื่องของงานนะคะ มาวันนี้เราจะมาตั้งใจ อ่านไพ่ให้นะคะแม่หมอขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษสิบใบนะคะ มาดูในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ อุปสรรคปัญหาใดๆมีไหมและกำลังจะเกิดเรื่องใดสิ่งใดกับคุณนะคะ ตั้งแต่วันที่สี่วันนี้ที่แม่หมออ่านไพ่นะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทนเนาะแม่หมอไม่ขอก้าวล่วงนะคะ แต่ว่าขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่และอ่านไพ่ให้นะคะ แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งคนที่เกิดราศีและลัคนาเลยนะคะ มาตั้งใจให้เป็นสมาธิกันนะคะ มาจับไพ่กันสิบใบเนาะ ใครไม่สะดวกจะดูขั้นตอนนี้ข้ามไปได้นะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ใครที่อ่านแล้วตรงดูแล้วคิดว่าใช่คลิปของตนเองก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราเป็นการส่วนส่วนตัวติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ มา ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สิบใบ สิบนะคะ มาดูกันช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ใบแรก Page of Wands Page of Wands เป็นการเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เริ่มต้นศึกษาคุณเป็นคนที่ ชอบศึกษาชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นคนไม่หยุดนิ่งอะเนาะช่วงนี้อยากเรียนรู้อยากศึกษาอะไร อยากค้นคว้าอะไรหรือกำลังจะได้ไป อบรมเพิ่มเติมสัมมนาอะไรในเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานในช่วงนี้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ คุณมีความคิดที่อยากจะเก็บเงินอยากออมเงิน คุณเป็นคนที่บริหารจัดการการเงินได้เก่งนะ หรือไม่คุณเองก็มีครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่เป็นคนมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นเงินที่จะสร้างความมั่นคงให้อย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการบริหารจัดการเรื่องงานเรื่องคนเรื่องกิจการคุณทำได้ดีนะคะ และและตรงนี้เงินงานตรงนี้มันจะทำให้เกิดเม็ดเงินก้อนใหญ่กับคุณด้วยนะคะ บ้านเรามันอยู่มันจะอยู่ใกล้กับสนามบิน เพราะฉะนั้นอาจจะมีเสียงเครื่องบินมารบกวนบ้าง เราต้องขออภัยจริงๆนะคะ มาดูกันต่อ The Devil The Devil มันเป็นลักษณะของความคิดในแง่ลบนะ ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาโอ้เดี๋ยวนะ ใบนี้เดี๋ยวมันจะไม่ผ่าน เราขอเอาอะไรมาปิดเอาไว้หน่อยนะคะ ต้องขอประทานโทษจริงๆ หรือไม่ก็อาจจะเบลอเอาไว้เนาะ เป็นอันนี้แล้วกันนะคะ The Devil มันเป็นลักษณะของความคิดคิดแง่ลบอ่ะ เออ มันเป็นลักษณะของความวิตก ความกังวล หรือช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ มันจะมีคนเข้ามาในเรื่องของ สิบแปด บวกเนาะ หรืออันนี้ The Devil มันจะเป็นในลักษณะของ เงินรายได้ที่มาจาก ใต้โต๊ะ เงินสีเทา เงินที่ไม่ชัดเจนเนี่ยช่วงนี้กำลังจะมีเข้ามาเนาะ หรือเป็นเงินการพนัน เงินที่มาจากความเสี่ยงก็ได้นะ ก้อนนี้นะอาจจะที่กำลังจะเข้ามานะคะ หรือไม่ช่วงนี้ เอ่อ ปีเอ่อ The Devil หมายถึงปีศาจเนาะ ช่วงนี้ถ้าใครเห็น เห็นอะไรแวบๆอ่ะ เออ เราขอพูดในสายมูหน่อยเนาะ เพราะเราเคยเปิดไพ่ใบนี้ให้กับน้องคนหนึ่งแล้วเขาเห็น เห็น เรื่องลี้ลับอ่ะ เออ ช่วงนี้ก็ถ้าใครเห็นก็ไป ทำบุญให้เขาหน่อยนะคะ เขามาขอส่วนบุญเนาะ มา Five Pentacle Five Pentacle เป็นลักษณะของความวิตก ความวิตก ความกลัว กลัวขาดเงิน กลัวเงินขาดแคลนนะคะ กลัวเงินไม่พอใช้เนอะ กลัวลงทุนไปแล้วเงินไม่ได้ เงินไม่เข้ามืออะไรแบบเนี้ยเนอะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะติดขัดหรือมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่จริงๆก็ได้ ใช้เงินก็ระมัดระวังนะคะ หรือช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการเจ็บป่วยเนอะที่เกี่ยวข้องกับขาเนอะเนี่ย คนนี้เขาใช้ไม้เท้าอยู่ก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ หรือช่วงนี้อาจจะมีแบบ สิ่งยั่วยุมอมเมาเข้ามาเนอะ มันทำให้แบบเหมือนเราแบบจิตตกเนอะ หรือเงินที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเงินใต้โต๊ะอย่างที่เราบอกเนอะ ได้เงินตรงนี้มาแล้วมันเป็นเงินสีเทาเนอะ ได้มาแล้วรีบไปทำบุญนะคะ ก่อนที่มันจะจะเกิด เขาเรียกว่ามันเหมือนเป็นทุกขลาภอ่ะ อืม เนี่ยเงินก้อนใหญ่ก้อนเนี้ย มา อือหือ Two of Pentacles นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร ต้องหมุนเงินอ่ะ ต้องหมุนเงิน เงินได้มาแล้วก็จ่ายออกไป คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานประจำ มีเงิน มีรายได้เข้ามา เป็นเงินประจำแหละ แต่มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายออกไป ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ผ่อนรถ ผ่อนบ้านอะไรที่คุณจะต้องใช้จ่ายเนี่ย แต่มันมีเงินเข้ามานะ บางคนมีค่าใช้จ่ายแต่ไม่มีเงิน แต่คุณมีเงินนะ มีเงินที่เข้ามาหมุน เข้ามา support นะคะ ช่วงนี้บริหารในเรื่องของการเงินมันจะหมุนเวียนได้ดีขึ้น คล่องมือมากขึ้นเนาะ ในเรื่อง หรือในเรื่องของงาน ในเรื่องของชีวิต คุณก็บริหารให้มันเกิดสมดุลเนาะ ให้มันแบบ ไหลลื่นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูต่อนะคะไพ่หกดาบนะคะหกดาบเป็นลักษณะของการเดินทางนะคะ เดินทางออกจากที่เดิม เดินทางออกจากจุดเดิมนะคะ หรือบางคนอยู่ที่เก่าแล้วไม่ตอบโจทย์ ก็อาจจะเกิดการโยกย้าย เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดินออกจากที่เดิม แต่ว่าหกดาบมันเป็นลักษณะของการ ดาบหมายถึงปัญหาเนอะการเดินทางของคุณในครั้งนี้คุณพกพาเอาปัญหาไปด้วยนะคะปัญหามันยังไม่ได้ถูกแก้เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหางานเงินถ้าเป็นเรื่องเงินอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะเดี๋ยวทุกๆอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ ในช่วงนี้ดูแลเรื่องสุขภาพตนเองเนาะถ้าเอ่อมันจะเป็นในเรื่องของช่องท้องระบบสืบพันธุ์อะไรประมาณนี้เพราะมันเป็นแบบ The Devil มันมันจะเข้ามาในในเรื่องของสิบแปดบวกและเรื่องของของกามลมเนาะช่วงนี้นะคุณมีเสน่ห์นะช่วงนี้มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะก็เลยเหมือนดึงดูดอะไรเข้ามาด้วยเข้ามาด้วยนะคะว้าวเนี่ยพอพูดถึงมีเสน่ห์แต่เพศตรงข้ามก็เป็นไพ่ Two of Cups ขึ้นมาเลยไพ่ Two of Cups เป็นลักษณะของคนโสดนะมีเกณฑ์ได้พบคู่นะคะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่เป็นกัลยาณมิตรคนที่เป็นคู่บุญคู่บารมีคู่ชีวิตคนที่จะมาสนับสนุน ดูแลให้คำปรึกษากับคุณได้ดีนะคะ คนนี้เขาเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเป็นคนดีนะอืม Seven of Pentacles นะคะเงินที่ติดขัดเงินที่คุณรออยู่เนี่ยเจ็ดเหรียญเนาะหมายถึงการรอการหยุดการนิ่งเนาะนิ่งในเรื่องของสภาวะในเรื่องของการเงินมาช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนี้เงินที่คุณรออยู่เนี่ยอาจจะเป็นเงินปันผล เงิน เขาเรียกว่าอะไรเงินที่เราเคยลงทุนลงแรงเคยสร้างเคยใช้น้ำพักน้ำแรงของเราในการสร้างมันเนี่ยมันกำลังจะเข้ามาเป็นเมนเอ้ยเป็นขอประทานโทษเป็นเงินเม็ดใหญ่ด้วยเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะที่กำลังจะเข้ามานะคะ The Justice นะคะ Justice เป็นลักษณะของ กฎหมาย ความยุติธรรมนะคะงานข้าราชการนะคะใครที่กำลังรอสอบเตรียมสอบนะคะช่วงนี้นะคะให้ มันจะเป็นเหมือนลักษณะของผลดีที่กำลังจะเข้ามาเตรียมสอบอยู่รอสอบอยู่ก็ให้ขยันให้เขาเรียกว่าอ่านหนังสือให้ให้พร้อมนะคะแล้วเราจะได้รับชัยชนะตรงนี้นะคะเป็นลักษณะของความเท่าเทียมความยุติธรรมนะคะใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการงานเอ่ออย่างที่เราบอกนะงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารงานกฎหมายนะช่วงนี้เนาะตรวจงานต้องตรวจสอบนะคะต้องตรวจสอบคนอื่นหรืออะไรที่มันจะต้องแบบใช้วิจารณญาณในการทำงานเยอะๆเนี่ยก็ให้ตรวจสอบดีๆนะคะ ชัดเจนนะคะว้าวให้สรุปคุณดีมาก Eight of Pentacles เนี่ยมีเงินเนี่ยคุณมีโชคจริงๆแล้วเนี่ยโชคในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยเงินที่มาจากความการเขาเรียกว่าความสุจริตความชัดเจนความรอบคอบของตัวคุณเองด้วยนะเนี่ยช่วงนี้มันเป็นมือที่มองไม่เห็นกำลังจะส่งเม็ดเงินก้อนใหญ่มาให้กับคุณนะคะใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้ในเรื่องของเงินนะโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่กำลังจะหล่นทับคุณนะคะการเสี่ยงโชคเนี่ย เนาะได้เงินจากการเสี่ยงโชคแล้วรีบไปทำบุญด้วยนะอย่างที่เราบอกนะคะ มาเราขอขยายให้อีกสามข้อนะคะ การงานการเงินความรักเนาะ ข้อแรกนะคะ การงานในเรื่องใน การงานของคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ วันที่สี่วันนี้ที่เราอ่านไพ่เนอะไปจนถึงวันที่สิบห้ากำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ อืม การงานค่อนข้างจะแรงเนอะเอาใหม่ มาการงานของคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เราขออนุญาตอ่านไพ่เปิดไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมษลัคนาเมษในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงาน อืม Six of Wands นะคะไพ่ชัยชนะไพ่ความสำเร็จนะคะ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้ขยับขยายเติบโต เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับชัยชนะ ได้รับความสำเร็จ หลังจากที่คุณเคยฝ่าฟันเคยต่อสู้กับอุปสรรคปัญหามาแล้วอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นคนเป็น เอ่อเอกสารที่จะต้อง สับสนวุ่นวายหลังจากเนี้ยมันกำลังจะดีขึ้นนะคะ คุณกำลังจะได้รับชัยชนะเนาะเป็นไพ่ Victory Card เลยนะ งานสำเร็จ งานเติบโต งานมั่นคง ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ มาเราขออีกสองใบนะคะ ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรนะคะ ราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อืม King of Cups นะคะ ความสุขนะคะ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์นะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณนะ ผลงานเขาเรียกว่าคุณเข้าตากรรมการหลังจากที่คุณพยายามมาแล้วเนาะงานความชัยชนะครั้งนี้มันจะนำพาซึ่งความสุขมาให้กับคุณเหมือนคุณรออยู่อ่ะอืมคุณรอชัยชนะตรงนี้อยู่แล้ว เข้ามาแล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น เป็นข่าวดีนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาในเรื่องของการงานนะคะ ขออีกใบหนึ่งซิ อืม Three of Pentacles นะคะ เป็นลักษณะของการเซ็นสัญญาการว่าจ้างเนาะ อย่างที่เราบอกการเซ็นสัญญาอะไรช่วงนี้การตรวจสอบเอกสารอะไรช่วงนี้ให้ละเอียดรอบคอบนะคะ แล้วมันจะเกิดผลดีนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะไปได้รับมอบหมายให้ ตรวจสอบ หรือคุณรองานรอเงินที่เกี่ยวข้องกับการอนุมัติการเซ็นสัญญาการว่าจ้างเนี่ยกำลังจะเข้ามาในช่วงนี้เลยนะคะ หรือคนเขาเรียกว่าอะไรคุณยื่นกู้อะไรเอาไว้นะรอรอคำอนุมัติ เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินเนี่ยคุณกำลังจะได้รับคำตอบเร็วๆนี้นะคะ มาขอในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินราศีเมษลัคนาเมษนะคะ มีเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องของการเงินนะคะ อืม Nine of Swords นะคะการมันเป็นลักษณะของการพุ่งบุกตะลุยนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ อย่าใช้อารมณ์เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง การ ทำงานนะคะ มันกำลังจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะในเรื่องของการเงินด้วยนะใช้เงินอย่างระมัดระวังนะพี่ไพ่เขาออกมาเตือนแล้วเงินที่คุณรอกำลังจะได้ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะติดขัดล่าช้ามีปัญหาเนะจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเงินนะเงินมันอยู่ใน อาจจะเป็นเงินเก็บเงินฝากเงินออมที่ไม่สามารถนำออกมาใช้ได้มันเลยเหมือนคิดมากคิดมากคุ้นคิดอยู่นะคะแต่ว่าเนี่ยกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา เราขอการเงินอีกสองใบนะคะในเรื่องของการเงินราศีเมษลัคนาเมษนะคะ อืม The Hermit สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณนะคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลอยู่นะคะอยากได้อะไรขอท่านนะคะงานเงินความรักความสุขเนี่ยท่านเป็นคนที่คอยชี้นำส่องทางให้คุณอยู่นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะอยากปลีกวิเวกเนาะ เพราะว่า The Hermit เขาเป็นลักษณะของ เอ่อนักปราชญ์เนาะนักปราชญ์หรือผู้ทรงศีลนะคะเขาเป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์เนาะพี่ไพ่เตือนให้คุณใช้เงินอย่างประหยัดมัธยัสถ์ในช่วงนี้นะคะ ขออีกใบหนึ่งในเรื่องของการเงินนะคะ อืม Three of Wands Three of Wands เป็นลักษณะของข่าวจากทางไกลทางไกลออนไลน์ต่างประเทศนะคะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางไกลต่างประเทศในบางคนเนาะหรือ เอ่อเงินที่ได้จากทางไกลออนไลน์ต่างประเทศเนี่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ มาเราขออีกข้อนึงนะคะพี่ไพ่ขอในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเป็นอย่างไรคนราศีเมษลัคนาเมษนะคะในเรื่องของความรัก เป็นอย่างไรกำลังจะเกิดสิ่งใดเรื่องใดกับคุณคนที่เกิดราศีเมษนะคะความรัก มันจะมี <laughs> เสียงเครื่องบินเข้ามาเป็นบางช่วงต้องขออภัยจริงๆนะคะมาดูกันต่อเนอะในเรื่องของความรักนะคะ อืม The High Priestess นะคะ High Priestess เป็นลักษณะของนักบวชหญิงเนาะเป็นคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกันช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะคุณเป็นคนเหมือน ช่วงนี้เนาะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายประมาณเนี้ยเออ อืมเขาเป็นลักษณะของมีขาวและดำในคนเดียวกันน่ะเออช่วงนี้เนาะแต่ว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเขาเรียกว่า sixth sense มีญาณสัมผัส ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นแม่หมอพ่อหมอที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเนี่ยเป็นลักษณะของแม่หมอนักพยากรณ์อ่านไพ่ก็ได้นะคะ อือหือ Queen of Wands นะคะคุณเป็นคน friendly น่ารักเนาะความรักของคุณเนาะมันน่าจะแบบเหมือนช่วงนี้คุณยังคิดในเรื่องของงาน คิดในเรื่องของงานอยากทำงานให้เต็มที่เนาะแต่งานคุณจะประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะงานดี ขออีกใบหนึ่ง งานดีงานเยอะ <laughs> งานต้องสู้ต้องอึดต้องทนต้องต้องตั้งมั่นมุ่งมั่นเนาะถ้าเป็นในเรื่องของความรักคน เหมือนคุณมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักแบบ เคยมีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อนอะช่วงนี้เลยเหมือนคุณตั้งกำแพงเอาไว้สูงเนอะไพ่เก้าดาบเนอะเอ้ยไพ่เก้าไม้เนอะเป็นลักษณะของคนที่สร้างกำแพงเอาไว้สูงใครก็เข้ามายากคุณปิดกั้นตนเองเนอะลองเปิดโอกาสให้ตนเองเพราะว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะแต่ว่าใครที่จะเข้ามาคุณลองดูว่าเขาเขาเข้ามาแบบ หวังดีกัลยาณมิตรหรือเข้ามาแบบสิบแปดบวกเนาะเราโตๆกันแล้วเราพูดตรงๆเนาะอืม มันมีคนที่จะเข้ามาหลายทางเพราะฉะนั้นตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนมันมีโอกาสดีๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือโอกาสในเรื่องของการเงินเนาะหรือบางคนอาจจะตัดสินใจคิดอยู่ว่าความรักของคุณครั้งนี้คุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้เนาะอืม ก็ลองลองลองใช้วิจารณญาณเฉพาะตนดูนะคะในเรื่องของความรักเนาะแต่งานคุณสำเร็จเนาะถึงงานจะเยอะงานจะหนักกว่าคนอื่นแต่ว่ามันจะทำให้คุณเกิดความสำเร็จเกิดชัยชนะได้ถ้าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะพี่ไพ่เตือนช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์อย่างเดียวนะคะอย่าใช้อารมณ์อย่าวู่วามนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนงานและการเดินทางนะคะแล้วคุณแล้วเรื่องต่างๆมันจะดีขึ้นนะคะโอเคนะคะราศีเมษลัคนาเมษเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้คุณสุขสมหวังได้รับชัยชนะและโชคลาภในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่นะคะมีความสุขมีโอกาสดีๆในเรื่องของความรักเข้ามานะคะใครใครที่เขาเรียกว่าเป็นคนโสดเนาะมีโอกาสได้พบรักเนาะเป็นรักแรกพบและเป็นคู่คู่บุญคู่บารมีของคุณนะคนนี้โอเคนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับแม่หมอเยอะมากเลยช่วงนี้เราขอบคุณจริงๆนะคะวันนี้เราลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ